ข่าวดีสำหรับการขอวีซ่าถาวรและสัญชาตินอร์เวย์ โดยทางลัดค่ะ แบบไม่ต้องไปทำงาน แค่ไปโรงเรียน ภาษานอร์เวย์ ให้ได้ระดับการพูด A1 ในการขอวีซ่าถาวร เรียนภาษานอร์เวย์ให้ครบ 550 ชั่วโมง วีซ่าถาวรต้องอยู่ให้ครบ 3 ปี มีรายได้ 278,693 โครนต่อปี ขั้นต่ำก่อนหักภาษีค่ะ ส่วนการขอสัญชาติต้องมีผลสอบระดับการพูด B1 และต้องเรียนภาษา นอร์เวย์ ให้ครบ 550 ชั่วโมงเช่นกันค่ะ ต้องเรียนวิชาสังคม เป็นภาษานอร์เวย์ ต้องสอบเป็นภาษานอร์เวย์ด้วยนะคะ ส่วนวีซ่าถาวรสอบเป็นภาษาไทยก็ได้ค่ะ ทางลัดข้อที่ 1 ฉลาดเลือกสามี ต้องหาสามีที่คอย support เราได้ค่ะ มีเงินเดือนหรือเจ้าของบริษัทยิ่งดี อันดับที่ 2 ต้องฉลาดในการพูด บอกสามีให้ช่วยเหลือและมาอาศัยอยู่กับเขาที่ประเทศนอร์เวย์นะคะ ช่วง 1-2 ปีแรกจะหางานทำได้ยากมาก เพราะต้องไปเรียนภาษา ฉันอยากได้วีซ่าถาวรและสัญชาติโดยที่ไม่ต้องทำงาน โดยอยากให้คุณการันตีให้ฉันได้ไหมคะ โดยเอาชื่อของฉันเข้าไปใน บริษัทของคุณเป็นพนักงาน จ่ายเงินเดือนและจ่ายภาษีอย่างถูกต้อง คุณช่วยเหลือฉันได้ไหมคะ ฉันอยากอยู่กับคุณนานๆ และก็อยากดูแลคุณ ฉันอยากได้ความมั่นคงและมั่นใจที่จะอาศัยอยู่ประเทศนอร์เวย์ ที่รักช่วยฉันหน่อยได้ไหมคะ เราต้องใช้ศิลปะในการพูดขอร้องเขานะคะ ให้เขาช่วยเหลือเรา หรือถ้าใครมีสามีที่ไม่ใช่เจ้าของบริษัทนะคะ ให้สามีทำสัญญาว่าจ้างเราเป็นพนักงานทำความสะอาด จ่ายเงินเดือนให้เรานะคะ และจ่ายภาษีให้ถูกต้อง ฉันจะให้คุณช่วยเหลือฉันภายใน1 ปี พอหลังจากนั้นฉันจะไปหางานทำเองค่ะที่รัก โปรดช่วยฉันหน่อยได้ไหมคะ เราต้องใช้ศิลปะในการพูดนะคะ เพื่อดึงดูดสามี ให้สามีของเราช่วยเหลือเรานะคะ การขอวีซ่าถาวรและสัญชาติไม่ได้ยากเลย ทางลัดสำหรับคนที่มีอายุและก็มีลูกนะคะ ลองทำดูค่ะ หรือคนที่มีบุญบารมีวา